กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะฮะกับผมเป้ครับและแน่นอนครับพี่เดียวมาแล้วสวัสดีครับพี่เดียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลายคนเริ่มสงสัยแล้วครับ
ว่า
พี่เดียวชื่อจริงชื่อเดียวเลยเหรอครับพี่โอ้ประโยคเดียวคำเดียวเลย
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหนะฮะ
นะฮะ ชื่อในวงการก็ต้องนะใช่ไหม
เอาชื่อเดียวโอ้ยชื่อในวงการ พี่เดียวเรานี่
ใช่ไหม เออ
เท่ไม่เบาจริงๆนะฮะอ่ะมาที่คำถามของคุณผู้ชมกันบ้างดีกว่านะฮะ นุชพลหรือเปล่าถ้าผมอ่านผิดขออภัยอีกแล้วนะฮะเขียนมาชื่อเฉพาะเนี่ยบางทีอ่านยากจังเลยนะฮะรบกวนขอถามอะไรหน่อยนะครับพอดีผมซื้อกล่อง GMM Z รุ่นมินิมาผมอยากรู้ว่าจะดูฮอร์โมนซีซั่นสองได้หรือเปล่าครับรบกวนช่วยตอบผมหน่อยนะครับขอบคุณครับเออ
อ่า ก็ฮอร์โมนจะออกอากาศในช่อง จี ที เอช On Air ใช่ไหมครับซึ่ง
ครับ
จี ที เอช On Air นี่เป็นช่องที่เรียกว่าดูฟรีเฉพาะกล่อง GMM Z
เท่านั้นครับคุณผู้ชม
นะฮะทุกรุ่นดูได้หมดมินิก็ดูฮอร์โมนได้จากจี
อืม ฮะ
ที เอช On Air นะครับกรกฎาคมนี้นะครับเตรียมตัวให้พร้อม
กรกฎาคมพี่
กรกฎาเดือนหน้าแล้วไอ้
เดือนหน้าสิไอ้อยากดู
นะฮะ
ผมก็ชอบเพราะเห็นน้องๆรุ่นใหม่นี่โอ้โห
ฮะ
หน้าตาแต่ละคน
นะฮะ
แหม
ก็ดูในสกู๊ปที่มาออกอากาศในในช่วงของเรานะก็เรียกว่าโอ้โหเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ใช่ครับ
นะแจ่มๆทั้งนั้นเลย
แซ่บใช่ไหม <laughs> พี่เดียจะบอกว่าแซ่บใช่ไหม
ยังยังไม่ได้ชิมเลยไม่รู้แต่แจ่มแน่นอน
แต่น่าดูครับน่าดูครับเพราะตัวละครแต่ละคนดูมี character มากเลย
ใช่นะฮะครับ
นะครับอ่าเราต้องตามกันดูหน่อยนะฮะ ต่อไปครับคำถามข้อที่สองนะฮะมาจาก คุณไทย ออโตแม็กซ์นะฮะสงสัยครับใช้กล่อง เอช ดี สองกล่องซึ่งมี Go Package หนึ่งปีทั้งคู่แต่กล่องนึงเนี่ยซื้อแพ็กเกจ Platinum Upgrade มาพอดีวันนี้มันหมดอายุกล่อง Platinum Upgrade ดู Nat Geo People แล้วก็ Nat Geo Channel ไม่ได้แต่ตัวที่ไม่ได้ซื้อแพ็กเกจกลับดูได้ตามปกติอ้าว ยังไงล่ะครับพี่
งงเนี่ยก็คือ ตัวที่ไม่ได้ซื้อตัวที่ซื้อดูไม่ได้
ค่ะ
แต่แล้วแล้วตัวที่ไม่ได้ซื้อมันดูได้ยังไง
เออนั่นสิครับงงงงเหมือนกันนะ
ใช่ไหมเอาเป็นว่าอย่างนี้ตัวที่ดูได้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ครับ
แต่ตัวตัวที่ดูไม่ได้เนี่ยก็คือลองโทรไปที่หนึ่งหกสองเก้านะครับบอกว่าแพ็กเกจของเราที่เคยซื้อไว้เนี่ยมันควรจะดูได้แล้วมันดูไม่ได้นะครับช่วยเช็คให้หน่อยนะครับว่าการเปิดปิดรหัสเนี่ยมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับถ้าหากว่าบังเอิญว่ารหัสมัน error ก็ช่วยเขาเปิดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่จะโทรนะฮะเอาเป็นว่าเพื่อความเรียกว่าง่ายนะครับลองเช็คด้วยการกดเก้าเก้าแปดแปดนะครับเพื่อให้ restart ตัวเครื่องก่อนถ้ายังเป็นปัญหาเดิมก็โทรไปที่หนึ่งหกสองเก้านะครับ
ครับ อืมลองปรึกษาเขาดูว่าว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรด้วยเนาะเออนะครับเอาละอีกหนึ่งท่านนะฮะคุณซูซูซุปเปอร์พีคนี่นะครับบอกว่าอยากรบกวนถามเรื่องกล่องรับสัญญาณ
ใช่
GMM Z ค่ะคือที่บ้านเนี่ยใช้กล่อง จี เอ็ม เอ็ม Mini อยู่นะฮะซื้อทีวีมาใหม่นะคะเป็นจอ แอล ซี ดี สี่สิบ นิ้วภาพไม่ชัดเลยค่ะจะทำอย่างไรให้ภาพคมชัดเหมือน Full เอช ดี คะหรือจะต้องเปลี่ยนกล่องใหม่ก่อนหน้านี้ใช้ทีวีหลังเต่าภาพปกติไม่มีปัญหาเลยพอมีทางแก้ไขไหมคะ
อืมน้องเขาบอกว่าใช้ แอล ซี ดี ใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่ง อธิบายก่อนว่าการจะดู High Def แบบ fully High Def เนี่ยนะครับมันต้องมีองค์ประกอบทั้งหมด สาม สาม เรื่องด้วยกัน
ครับ
หนึ่ง ก็คือจอทีวีต้องเป็นจอที่เป็น
จอ
fully High Def
ครับ
อ่ะเป็น High Def ก่อนก็ได้นะฮะจะรู้ได้ยังไงว่าเป็น High Def นะครับที่หลังจอจะมีสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แสดงว่ารองรับ
อ๋อ
High Def แล้วนะครับนี่คือนะฮะนี่คือช่องแบบนี้นะฮะ
ครับ ช่องแบนๆนะฮะ
รองรับ อ่ารองรับสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะอันที่สองนะครับก็คือตัวของกล่องรับสัญญาณ ก็ต้องเป็นกล่อง High Def ด้วย
ครับ
จะรู้ได้ยังไงเป็นกล่อง High Def
ต้องมีเขียนติดเลย
ก็มี
เอชดีเขียนเลย
ก็มีเอช ดี อันนี้นะแล้วก็ง่ายๆนะครับข้างหลังก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับถ้ามันไม่ใช่เนี่ยเขาจะมีแบบนี้นะฮะก็คือจะมีเฉพาะสาม
เออ สามสี
พอร์ตพอร์ต เอ วี นะฮะก็คือ สาม สีอย่างเดียว แต่รุ่น เอช ดี Lite ของเรามีทั้งรองรับรุ่นเก่า จอทีวีรุ่นเก่านะครับที่ไม่มี
ครับ
เอช ดี เอ็ม ไอ และรวมทั้งมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าดัดแปลงนะครับปรับปรุงมาเพื่อสำหรับคนที่มีจอทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่สำหรับสามารถรองรับ
อ๋อ ครับ
High Def ได้นะครับแต่ความปัญหาของมันคือความคมชัดจะชัดไม่ชัดนะครับมันก็อยู่ที่องค์ประกอบของช่องรายการด้วยที่ส่งมาเนี่ยเป็นระบบ
ได้ อืม
High Def หรือไม่
ครับ
สมมติว่าเรามีจอนะครับมีจอเป็น High Def แล้ว แต่เครื่องรับเราไม่ใช่ High Def ภาพที่ออกมามันก็ไม่เป็น High Def ถ้าหากว่ามีจอนะครับไม่ใช่
อา
High Def แต่เผอิญว่าเครื่องรับเป็น High Def
อา
ภาพที่ออกมาก็อาจจะคมชัดขึ้นหน่อยนึง แต่พอมาเข้าที่จอเราซึ่งไม่ใช่เป็น High Def มันก็จะไม่คมชัดเท่าที่มันควรจะเป็น
อืม ครับ
นะฮะหรือแม้แต่มีจอเป็น High Def แล้ว
ครับ
นะครับมีเครื่องรับเป็น High Def แล้ว แต่ช่องที่ส่งออกอากาศออกมายังไม่ใช่ High Def ภาพมันก็จะยังไม่ใช่ High Def เพราะฉะนั้น
ยังไม่ใช่ High Def ก็ไม่คมชัดเท่าที่ควรจะเป็น
สามองค์ประกอบมันต้องไปด้วยกันนะฮะ
อ๋อ
งั้นถามว่ากล่อง GMM Z ของเราเนี่ยวันนี้เป็น High Def แล้ว สมมติว่ามีจอเป็น
ครับ
High Def แล้วแอล
ครับ
ซี ดี ผมไม่แน่ใจว่า แอล ซี ดี เนี่ยก็คือถ้าหากว่าเอาตามคำที่บอกมาเนี่ยจะเป็นจอรุ่นเก่า
อืม
รุ่นใหม่มันต้องเป็น แอล อี ดี
อืม
ต้องเป็น Smart ที วี
ครับ
นะครับอันนี้จะรองรับ Fully High Def แต่ แอล ซี ดี ก็รองรับ High Def เหมือนกัน แต่อาจจะเป็น High Def ในในรุ่นแรกๆนะครับ แต่ก็โอเคแหละความคมชัดมันก็มากกว่าจอปกติอยู่แล้วนะครับสสำหรับการมีจอมีกล่องที่เป็น
ครับ
High Def แล้ว ทีนี้คอนเทนต์ของเรานะครับช่องของ จี ที เอช on Air นะครับช่องของเรานะครับหรือว่า
ครับ
ห้า ช่องนะครับ Fox Thai Nat Geo Y นะครับหรือแม้แต่ Sport Extra Z OK อันนี้เป็น High Def ให้ดูแน่นอน
ครับ
ถ้าเติม Pay ที วี เข้าไปนะครับก็มีช่อง High Def บริการด้วย หรือเป็นช่องของดิจิตอลทีวีก็เริ่มทยอยเป็น High Def แล้ว แต่ส่วนใหญ่ยังจะเป็น Standard อยู่นะครับ คาดหวังว่าจะได้ดู High Def วันนี้ยังนะครับกสทชบอกว่ายังดู Standard ไปก่อน เพราะคนส่วนใหญ่ยังเป็น
ครับ
Standard นะครับก็จะมีแค่บางช่องนะครับที่เขาเริ่มที่จะเริ่มออกอากาศแล้วอย่างไทยรัฐทีวี
อืม ครับ
อย่าง C band ของไทย พี บี เอส นะครับหรือว่าช่องอื่นๆที่กำลังจะเริ่มนะครับดำเนินการ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าต้นทางปลายทางกลางทางมันต้องเจอกันนะครับ
อืม
อธิบายยาวนิดนึงแต่ทำให้หลายคนเข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
อยากดู High Def แต่ก็
มันไม่มาสักทีเออ
มันไม่เป็น High Def อย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งของเราด้วยนะครับจอของเรากล่องของเราและต้นทางคือคอนเทนต์ของเขา
ครับ นี่ไงสามสามทางอย่างที่ว่า
นะฮะ ครับ ครับ
ต้องมันมันต้องพอดีกันทั้งหมดสามทางเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละฮะก็ชัดเจนซึ่งก็ต้องรอกันหน่อย
ใช่ใช่ ครับผมนะฮะ
นะครับเอาละนะฮะก็น่าจะเคลียร์สำหรับคุณซูซูซุปเปอร์พีคไปนะครับยังพอมีเวลาอีกสักสายไหมฮะได้อยู่นะฮะได้ไหมฮะได้นะฮะคุณกี้นะฮะสวัสดีครับคุณกี้ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละคุณกี้มีอะไรถามเชิญได้เลยครับ
ค่ะอยากถามว่าถ้าจะดูบอลครบทุกคู่ค่ะจะต้องเติมแพ็กเกจอะไรแล้วก็ดูได้ที่ช่องไหนบ้างอะคะ
อ๋อนะฮะก็ก็ต้องรอเนี่ย
บอลทุกคู่
อี พี แอล เลยนะครับตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงพักฤดูกาลใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เรียกว่าโหมกันกันมาเต็มที่
ครับ มากันตุ้มเลย
นะฮะก็ช่วงนี้ก็จะมีบอลที่หลายคนยังอยากอยู่ในกระแสนะฮะบอลระดับโลกก็เรียกว่าในช่องฟรีทีวีก็จะมีถ่ายทอดอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็ดูตามกำหนดตามตารางได้เลยแต่สำหรับฟุตบอลที่อยู่ในแพ็กเกจของเรานะครับ
ครับ
อี พี แอล นะครับซีซั่นหน้าสิงหาคมนี้มาแล้วนะครับซื้อแพ็กเกจ อี พี แอล ได้ดูทุกคู่แน่นอนนะฮะในระบบ High Def ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าถึงใกล้ๆตอนนั้นเนี่ยเรามาดูกันอีกทีว่าช่องที่ถ่ายทอดเนี่ยจะอยู่ในช่องไหนบ้างนะครับ อี พี แอล Bundesliga ลีกเอิงเจลีกนะครับอันนี้ก็เรียกว่าตบเท้ามาครบถ้วนสำหรับบอลที่เรียกว่าคนไทยชื่นชอบนะครับ
โอเคไหมครับคุณกี้รออีกนิดนึงกับความชัดเจนแต่ที่แน่สิงหาใช่ไหมครับ
โอเค นะฮะ สิงหาครับ
สิงหาเราได้ดูกันอย่างเต็มเต็มทุกคู่เออ
นะฮะ ครับ ครับผม ช่วงนี้ก็จะมีบอลนัดพิเศษอะไรก็อ่าก็ยังสามารถที่รับชมได้ผ่านแพ็กเกจของเรานะครับตั้งแต่แพลตินัมขึ้นไปนะครับแล้วก็รอ อี พี แอล มาก็จะเป็น แพ็กเกจของ อี พี แอล ละ
ครับ
นะครับเก้าเก้าเก้านะฮะคุ้ม
เนาะ เออซื้อไว้คุ้ม
ดูได้ทุกคู่และเป็น เอช ดี ด้วยนะครับ
ชอบดูลีกไหนยังไงครับ
อ่าพอดีพี่ชายชอบดูอะค่ะ
อ๋อนะฮะ
อ๋อจัดให้พี่ชาย
ใช่
นะครับ
แหมเป็นน้องสาวที่น่ารักนะเนี่ย
ใช่แต่ระหว่างแต่ระหว่างนี้เนี่ยเขาจะมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีแพ็กเกจพิเศษออกมากระตุ้นสำหรับคอบอลแล้วก็ยั่วน้ำลายสำหรับซีซั่นหน้าของพรีเมียร์ลีกนะครับซื้อในระหว่างนี้เนี่ยอาจจะมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมนะครับเรียกว่าเป็นเข้ามาอยู่ในการเป็นสมาชิกก่อนนะครับแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษให้นะครับ
<laughs> อ่า อ๋อเหรอฮะ อ่า ครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวรอฟังรายละเอียดตอนต่อไปแล้วกันนะครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับคุณกี้ครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
คุณกี้ได้โกแพ็กเกจไปนะครับเออนะวันนี้เวลาหมดแล้วครับพี่เดียวขอบคุณพี่เดียวนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ